เดี๋ยวผมประกอบไอ้นั่นรอ
มันคงมันต้องพังนะ รู้แล้วเราก็บอกรู้แล้วไม่ต้องรีบพูดเราอะทำใจไว้แล้ว
เรียบร้อย
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่พี่ เนี่ยก็
โอเค
ฝั่งซ้ายประกอบเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ชุดเดียวกันคล้ายๆผมแต่ของผมเป็นขาตรงอันนี้จะเป็นขาโค้ง แล้วประเด็นหลักเลยคือตัวนี้ขาอ้วน กำลังมากำลังมา เดี๋ยวน็อตขาด โอ้แน่นแล้วอ่ะ พี่บอลต้องไปนั่งเก็บเลงก่อนเดี๋ยวผมจะได้ตั้ง
พี่บอลเฮ้ยมันกินเกลียวป่ะ
ใช่
โอ้โห
ตรงไหม แน่นตรงนะ
เออ
ไปเลยนะ
เออ อืม
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสั่งพวกไว้สติกเกอร์ญี่ปุ่นอะ ของแท้เลยมีอยู่ ติดตาม
เรียบร้อย สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องอนนท์นักไทยแลนด์
ดีครับผม
นี่มาอยู่กับพี่บอล
ของแท้
ของแท้ วันนี้มาเติมของ มาดูมาดูใกล้ๆผมก็เพิ่งตัดหางเสร็จ เดี๋ยวกำลังรื้อละ ก็ มาใส่ ชุดกระจกฮีโน่น้อยครับ นี่ดูขาอันนี้ขา อันนี้จะเป็นขาอ้วนฝั่งซ้ายกระจกมองหมาสามบานนะครับ เดี๋ยว คอยชม นี่ครับก็สั่งของมาครบชุดแล้ว ก็เดี๋ยวประกอบกันนี่มองหมาสามบาน ชุดครอบกระจกนี้ผมสั่งมาจากร้านทักพาร์คอะไรแต่งนะครับ ผมไปเอาที่มาที่ร้านแหละร้านพี่ร้านพี่ทิว นี่โคตรเงา ใส่มองหมาสามบาน โอเคเดี๋ยวช่วยกันรื้อกันทุกคน แป๊บนึงนี่ครับพี่บอล <laughs> ฮะ นี่ครับถอดออกแล้วนี่เหลือแต่ทำสีตรงเนี้ยแหละ
อืม
นี่
ไม่เป็นไรแล้ว
อันนี้จะใช้กระจกของเดิมนะครับครอบเอา
ข้างนอกไม่สำคัญนะครับ
ใช่
คันว่าอะไรมันอยู่กับใครอยู่หลังพวงมาลัย
<laughs> โอ้โหแน่นว่ะพี่บอล
โอ้ก็ตายเมื่อที่แล้วอ่ะ หกศูนย์หก
ทางนี้น็อตเบอร์อะไรนะพี่
นั่นห่วยแม่ ห่วยแม่งห่วยก็
เอาถาดหนึ่งหรือว่า
เครื่องขายพอแล้ว
ไฮเนเก้นครึ่งถาดแล้วก็เป๊ปซี่ขวด
น้ำแข็ง
น้ำแข็งสิบบาท
เอาเอาครึ่งถังแบบเย็นๆนะ
เย็น
เอาแบบกินเลยอ่ะเออว่ามันแดดเด้อ
เบงรับหน่อย เอาเอาบล็อกมา อ้าว เอาแสดงว่าน็อตครบแล้วอย่างนั้นอ่ะ
น็อตแล้วมันถอดได้ใช่ไหม
เนี่ย
อ้าวแจ๋วเลย
แจ๋วเลยโอเค
จบเลย
อุ้ย กาวข้างในไม่ต้องลอกก็ได้เดี๋ยวเอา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 เกลียวปล่อยยิงเลย
อ๋อ
อ่ะ พี่เอานี้ยิงก่อน
จำนะ
เดี๋ยวผมจับให้ เดี๋ยวค่อยตั้ง
ไม่เข้าแล้ว
ผิด หัวมันได้ปะ โอเค ต้องอัด ต้องอัดให้แน่นๆเลย
มันไอ้นี่
ต้องเอา อ่ะตัวมือแหละอัด
เอาตัวมืออัดเอา
อ่ะ
ชัวร์นะถูกนะฝั่งถูกฝั่งนะ
ถูกถูก นี่ไงครอบแล้วเนี่ย นี่อ่ะ
โอ้รอเลย
อู้ ทำไมมัน ล้นวะ
ล้นคืออะไร
นี่ไง
ก็เหลือเนี่ยถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวหน่อย
อืม
อ๋อนี่
เออ
เออเราต้องจัดใหม่โอเค
เดี๋ยวดิ เอาของมาใส่
โอ้เป็นรอยแล้ว
ฝาไปไหนนะ
เราทำเป็นรอยฝามาแล้วพี่
เออเดี๋ยวปิดไว้เลย
อัดเลย
ของมันนี้
เนี่ยครับ โอ้หน้ามืด นอนน้อย
อืม
ลุกขึ้นลุกลง ไม่ มั่นใจว่าแน่นป่ะพี่
มั่นใจ
แน่นนะ ฝั่งขวาจะใส่ง่าย นี่ครับ แป๊บเดียว นี่อะครอบ โอเค
ยิงไว้ข้างหลังนะ อ่า โอเค
มันอยู่กับกาวสองหน้าต้องยิงเอาเอาเอาน็อตอย่างเงี้ยยิงเอา
สวย
เห็นไหม ยิงล็อกเลยบนล่าง
อันนี้เหลือหน่อยนึงก็ได้นะ
เหลือนิดนึง
อืม แล้วทีนี้เราเปิดดู อ๋ออยู่ กระจกมันอยู่เนี่ยนี่ไงกระจกเอาสักตรงนี้นะ
ไปไหม อืม
สวยงาม
ยกขึ้นได้
เสร็จแล้วข้าง
มันเรา อ่ะ
อ่าร้อยลงล่างนี้เนาะ
ใช่พี่
อยู่แล้ว
อุ้ยพอดีเลยน็อต
อืม
เดี๋ยวผมเอาน็อตตัวเมียให้ อ่ะ
นอกขันน้ำ
เดี๋ยวเราค่อยอัด
ต้องใส่ไอ้นี่ข้างล่างไหม
อันไหน
ใส่แหวนข้างล่างไหม เนี่ย
ใส่ไหม
ใส่หน่อยไหม
ใส่เพิ่มไหม
เออใส่แหวนหน่อย
อ่ะพี่
โอ้โหแหวนก็
แหวนตัวโคตรใหญ่อ่ะ
แหวนเล็กไปวะเนี่ย
มันไม่มีอ่ะ
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อน
อ่า
เออมาแล้วขาเงา
อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวพี่บอลยิงกันอ่ะยิงอัดสักหน่อยก่อนพี่ มันจะโยกไหมล่ะพี่ ผมว่าเอาแหวนข้างล่างออกดีกว่ามะ
ทำไมไม่สวยเหรอ
เออใส่แต่ข้างบน ได้อยู่
ได้อยู่นะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน
นี่ครับฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยเป็นไงพี่บอล ข้างล่างมุมมองกว้างมากนะครับถ้าใคร
กว้างมาก
โอ้กว้างมาก เดี๋ยวตรงนี้ตอนนี้ขัดตาตรงนี้อย่างเดียว เดี๋ยวค่อยไปทำสีนะครับมีเวลาว่าง ก็
สติ๊กเกอร์มาติดทับไว้นะ
ใช่
จบเลย
เดี๋ยว
สติ๊กเกอร์สีขาว
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเอาไปขัดสีนี่รถไม่ได้ล้างนะเนี่ย วิ่งแต่งานอย่างเดียว เดี๋ยวกระจกไฟฟ้ามาแน่พี่บอล เดี๋ยวเราต้องไปซื้อยกประตูถ้ากระจกไฟฟ้า เดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นเชียงกงกัน นี่ครับ ก็ใครอยากได้ พิมพ์เข้าไปใน TikTok ได้เลยนะครับร้านพี่ทิวนะครับทิวทิวทักปาร์คนะครับ ทักพาร์ค
มีนี่ไงพี่
นี่ครับ คือมุมมองได้กว้างขึ้นนะครับ นี่เติมทีละนิด โอเคครับเหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้น อ่าเพื่อสั่งของ
ลายมือลายอันนี้ไม่ใช่ลายมือเนี่ยไปเบิ่งห้างกันมา
<laughs>
ลายมือเดี๋ยวค่อย นะไปเบิ่งลายมือไปอยู่ไหน นี่น้ำให้น้ำน้ำหอนเขา
อ่า
อยากจะตัดทุกตาหง
เอา เอาไอ้นี่เก๊มา
วีแชท
ไม่ใช่
ลาย
แกนเออเออเอาเก๊เก๊เนาะ
แดง
หาแล้วหวยขึ้นนะหวยเนี่ย
โอ้ยเจ็บใจอยู่นี่ห้วย
เนี่ยเมื่อวานหวยเราอะไร
เมื่อวานนี้เอาอย่างไรก็ห้วยอะไรนะ หวยลาวออก
หกหนึ่ง
แม่น ต้องเล็กยังวะ
ชื่ออะไรลาเหรอ
เลขกบเลขกบสองสี่เออบ่แม่นหกสี่
ชื่อชื่อลาเหรอ
หกสี่
อื้อหือ
ลาลา
ลาโอเค
ขี้ฝุ่นเยอะมากครับ
เก้า
ขึ้นไหม
เก้าขึ้นแล้ว
ไปอย่างเงี้ย
โอ้โห ของแท้ คือเดี๋ยวประกอบเอาใส่ขาใหม่หมดแล้ว ขาเก่าก็เอาเก็บ ไว้ใช้ ยามจะเป็น พี่บอลไอ้มองหมาเนี่ย เราต้องตัดยางยางในรถมาซับหน่อยนะเนี่ย
อ่า
ไม่อย่างนั้นมัน
นู้นน่ะนะหัวนู้นน่ะนะ
อ่าใช่
อ่าได้เดี๋ยวตอน
เนี่ยอันเนี้ยแหละงานเข้าอันนี้แหละผมว่า
ทำไม
หัวรูด
เก่าจัดใช่ไหม
มีคนเขาอยู่ประจำ
ใช่
ที่ไหน
อันเนี้ยเก่าจัด จะหาวิธีเอาออกกันครับ พี่ว่าออกไหม
อ๋อ
ก็ หรือจะหมดอยู่แล้วครับ แค่ตัวนี้ตัวเดียว ต้องใช้คีมล็อกบิดออก เพราะว่ารูขันมันหวานหมดแล้ว
สนิมมันกินไง
สนิมมันกินนานจัดอะเนาะ ไม่ได้ทำเลยเลย
อืม
ขนาดแค่กว่าจะเอาขาออกอะเหล็กมันติดกัน <laughs> มันเหมือนมันเชื่อมใส่กันเลย นี่ครับ ออกเรื่อยๆครับ ข้างนู้นก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเห็นนะ เดี๋ยวติดตั้งฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวลงไปแหลมถ้าเวลาเหลือๆก็ไปใส่หมวกแก๊ปต่อครับ ค่อยๆทำ
หมวกแก๊ปก็ไม่เหมือนใครเด้
ใช่ ไม่โดนพี่ นี่ โอเค เดี๋ยวพยายามช่วยกันเอาตัวนี้ออกกันครับ เดี๋ยวผมประกอบไอ้นั่นรอ
โอ้มันโอ้มันต้องพังนะ รู้แล้วเราก็บอกรู้แล้ว ไม่ต้องรีบพูดเราอะทำใจไว้แล้วเราก็บอกงี้ แป๊บเดียวพอเสียบตู้ได้แม่งอารามเลยไปไปเสียบเครื่องปั่นไฟ
โอ้ ฝนตกทุกคน กำลังประกอบเลยครับ มีปัญหา คือตัวนี้ถอดไม่ได้ครับนี่ครับฉีกหมดแล้ว คือตอนนี้คือเราอยู่ฝั่งลาวมันไม่มันไปหาซื้อไม่ได้ ก็เลยว่าเดี๋ยว เอาบานนี้มาใส่ก่อนเนี่ย บานที่ได้มาเนี่ย เอามาใส่ฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็ไปซื้อมาใส่ฝั่งนี้ใหม่ เดี๋ยวข้ามไปไทยแล้วก็ไปซื้อนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ฝั่งลาวกัน ก็แก้ขัดไปก่อน อืม นี่ครับชุดมองหมา สามบานประกอบเสร็จแล้ว เหลือแต่ประกอบตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอา ครอบเอาครอบตัวนี้เลยพี่บอล เอาครอบตัวนี้เลย
เออเข้าไปอย่าลืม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  ลืมมาครอบใส่ เฮ้ย
นั่นแหละถูกละ
ใส่ถูกเปล่า
ถูกละไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพลิกเอาเราขันตัวนี้ก่อนเนี่ย
เอาพริกเอาพริกก่อนเออ
อ่ะ
ใส่ต้องใส่ยางไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งเนี่ย
อันนี้นะ
ใช่
มันมีอันนี้อยู่แล้วนะ
ใช่อัดแน่นๆเอา เราจะได้ใส่รูน็อตเดิมเลย
อืม
อันใหม่ก็ค่อยค่อยเจาะอันใหม่เอา
ถ้าพูดถึงถ้ามันเสียมันก็เบิกใหม่ก็ได้
ใช่
เบิกตัวนี้มาไหนมั้ง
เอ่อสองสามร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท
อืม
ถ้าแพงหน่อยก็ถ้าเจอร้านแพงก็แพงหน่อย ต้องแน่นๆเลยนะพี่บอล ได้ไหม ถ้าไม่ได้ปั๊บเราต้องดัดอะ อยู่ไหมคิดว่า
อยู่
โอ้อยู่
แน่นนะ
สบาย โอเค อุ้ยตัวครอบ ปิดฝั่ง นั่นแหละ อืม แล้ว แค่นั้นแหละอยู่ อืม เรียบร้อย ก็มาเปิดเช่าห้องอยู่นี่ครับสองห้องพี่บอลห้องนู้นผมห้องนี้ คืนละสามร้อย ห้าสิบ ก็ผมจะใช้เป็นน็อตล็อกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยน็อตล็อกอ่ะ เอ่อมันมันมันทนกว่า มันทนดี อันนี้คือฝั่งซ้ายนะ ดูครับเพราะใส่แล้วเต็มแอดเลย ถ้าไม่ใส่มองหมาสามบานก็จะเป็นเหมือนขาบิตเตอร์นั่นนะครับ เป็นอย่างนั้น ก็เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวข้ามกลับไปไทยก่อนค่อยไปซื้อ โอเค เดี๋ยวขันแป๊บนึง เรียบร้อย
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่พี่ เนี่ยก็
โอเค
ฝั่งซ้ายประกอบเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ชุดเดียวกันคล้ายๆผมแต่ของผมเป็นขาตรง อันนี้จะเป็นขาโค้ง แล้วประเด็นหลักเลยคือตัวนี้ขาอ้วน กำลังมากำลังมา ก็เดี๋ยวรอฝนหยุดแป๊บนึง อยู่ดีฝนตกมาบลึ้มมาเลย เดี๋ยวขึ้นใส่กัน เดี๋ยวส่วนตัวนี้เดี๋ยวข้ามกลับไปฝั่งไทยแล้วก็ไปซื้อมาใส่ ตัวครอบก็เอาครอบนั้นแหละได้ เพราะว่าตัวนั้นน่าจะใช้ไม่ได้แล้วเพราะรูเลอมันไปหมดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอฝนหยุดมา วางบนพี่ เดี๋ยว
อย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้ย ดูดิตัวเองเป็นไงเท่ปะ เฮ้ย แหวน
อ้าวแหวน มีแหวนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้อง เอาก็ไม่รู้มันแต่มันต้องต้องโหนลงมาวันน
ใช่ เดี๋ยวต้องยิงน็อตอัดเลยพี่ โหเยอะไหม อ่ะ
หมดแล้วนะ
อ่ะ คุณหมออ่ะ เดี๋ยวจัดจัดมองหมาใหม่ให้มันให้มันเข้าทรงกันคล้ายๆกัน เรียงสวยๆ เข้าไปพี่ อ่ะ
ขยับให้หน่อย
เรียกไงพี่ ไหน
อานนท์ลองใส่เลยพี่เดี๋ยวพี่นี่ไง
อ่ะพี่โหดลงมา ไม่ต้องใส่แหวนก็ได้
ขวางวะเนี่ย
อ่ะ อ่ะ โอเคพอเดี๋ยวยิงอัดเลยพี่ โอ้โห แหวนมันข้างบนข้างล่าง อ่ะพี่บอล
เอาไงให้พี่ยิงใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์สิบสี่ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องยิงยิงให้มันเข้าไปก่อนยิงให้มันเข้าไปก่อน มันยิงให้มันเข้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาสิบสี่มานี่ ดีด้วย ได้ไหม เออเข้าแล้ว
เดี๋ยวน็อตขาด โอ้แน่นแล้วอ่ะ พี่บอลต้องไปนั่งเก็บเลงก่อนเดี๋ยวผมจะได้ตั้ง พี่บอลไปนั่งเลงก่อน แม่ <laughs> เฮ้อเท่ว่ะเดี๋ยวจัดทรงใหม่สักหน่อยครับ ต่อเข้าไหม ดึงเข้าสักหน่อยไหมพี่
เอาเอาออกมาหน่อย
เอาออก
จะเอาแนวนี้เลยใช่ไหม
อ่ะ เอาออกใช่ไหม
เอาออกทั้งขาเลยได้ไหม
อ่ะได้
โอ้เยอะไป
อ่ะ
อ่าเอากระจกออก
กระจกออกสุดแล้วพี่
หรือสุดแล้ว
สุดแล้วถ้าเอา
แล้วเอาเอาขาเข้า
เอาขาเข้าอ่ะ
อีก
อ่ะ
อ่าออกนิดนึง
ออกนิดนึง
อ๋อ
ใช่ไหม
แหงนขึ้นบนหน่อย
แหงนขึ้นบนอันไหน
จบอ่านั่นแหละ อ๋อเยอะไปพอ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 เยอะไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าตัวล่างเข้ามาหน่อย
ตัวล่างเข้ามาหน่อย
อ่าเข้ามาอีกหน่อย
เข้ามาอีกหน่อย
อ่าเดี๋ยวนนนนนนลองเอาออกให้พี่หน่อยดิ
อ่ะล่างใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
เออได้แหงนขึ้นบนหน่อย
แหงนขึ้นบนหน่อยอ่ะ
อ่าพอเลย
โอเค มองหมาเป็นไงพี่ เดี๋ยว
มองหมาไม่มีผล
มองหมาไม่มีผล
มันไม่ได้มองอะไรแล้วนะ
โอเค
เพราะว่ามันตัวบนมันไปติด
เอาสว่างขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวอัดน็อตครับผม
ตัวบนไปติดขา
นี่
แต่ตัวนี้ใช้ได้เลยล่ะเพราะว่ามันจะเห็นข้างล่างนะ
ใช่ เดี๋ยวเจอหมวกแก๊ปเข้าไปเดี๋ยวจัดมองหมาใหม่สักหน่อยพี่ มันยังไม่ได้จัดเดี๋ยวอัดน็อตก่อน
จัดได้เลยจัดได้เลยมันไม่มีผล
อ๋อ โอเคครับ
เราเราใช้งานไม่มีผลเลย
ใช่
จัดให้สวยไปข้างหน้า
เดี๋ยวอัดน็อตก่อน
ขึ้นไปนู่น
ใช่
เฮ้ยมันกินเกลียวป่ะ โห
แน่นปาก
อย่างนี้ไม่มีโอกาสได้พับแล้ว <laughs> มีแต่หักอย่างเดียว
<laughs> โอ้แน่นจริงโอ้แน่นจริงไม่ต้องกลัวสั่นเลยพี่บอล เนี่ยครับเดี๋ยวจัดส่งสักหน่อย
สวย มันไปตัดกับฟิล์มสีดำเรา เออ เออ
แลดูว่าตัวบนจะหลวมไหมเนี่ยขันน็อตไม่แน่น
ไงเราบนแหงนขึ้นบนเลยได้ไหม ให้ไปมองยันหมวกยันอะไรเลยได้ไหม
อ่ะ
เออ
มันจะไม่
ไม่ต้องมองกัน
เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อมันจะไม่สวยอ่าไม่เป็นไร ได้หมด
เนี่ยได้ละ
เออ
เดี๋ยวค่อยจัดไปเรื่อยๆ
อืม
เรียบร้อย แฮ่ ขาอ้วนด้วยนะ นี่อ่ะ แฮ่ของแท้ อย่าติดสติกเกอร์ฮีโน่น้อยนะครับ แฮชแท็กฮีโน่น้อย น่าจะกลางพอดีนะ
อันนี้ไม่ดีสู้ยังกล่องไม่ได้อะ
ไปกล่องดีกว่าใช่ไหม
ใช่ยังยังกล่องใช้มือเดียวดึงได้
ใช่
อันนี้เราต้องใช้สองมือจับอันนึงแล้วก็ดึงอันนึง ไม่ work ไม่ work
อุ้ย
เฮ้ย เอาดีนะมันพับแล้วมันไม่มีที่นั่งเลยนะนนท์
มันจะตรงไหมพี่บอล
ตรง
พี่บอลช่วยเล็งนะ
จะเอา center นั่นแหละไว้ center บนอะ ไม่แล้วติดเอียงๆก็ได้
ไม่เหมือนใครดีเนาะ
เออเฮ้ยเฮ้ยติดเอียงเนี่ย
<laughs> ไอ้อย่างงี้ไหม
เออ
<laughs>
ไม่ได้บอกเอ้ยติดเอียงเว้ยครับ
พี่บอล เป็นไงพี่
อ่าโอเค
ได้ไหม
เออได้
ขึ้นไปหน่อยไหม
อ่านั่นแหละ
ตรงว่าพี่
ตรง
ตรงนะ เฮ้ย ตรงไหม
ตรง
ตรงนะ
เออ
ไปเลยนะ
เออ อืม
เรียบร้อย มันเป็นไรนะพี่บอล
เป็นมาร
เป็นหมา
มารที่ให้เราถูกหวยหน่อยนึง
พ่อถูกหวย
เออ
นะสุไม่ใช่พ่อ
แล้วแล้วสองเด้งด้วยนะสามตัวหลังใช่ไหมกับสองตัว
เออ เอาก็ซื้อลอตเตอรี่
ใช่
นั่นแหละเห็นไหมล่ะพี่พี่สุแกสายมูไงเจ๊สุแกสายมูไง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสั่งพวกไว้สติกเกอร์ญี่ปุ่นอ่ะ ของแท้เลยมีอยู่ ที่ตัดใช่ที่เขา
เรียบร้อย ไอ้สีเขียวอะพี่
ต่อเลยก็ได้มั้ง
ข้างล่างหน่อยอุ้ยมันจะดูเยอะไป
อะไรวะ ได้ยินเสียงถอยป่ะ เสียงถอยรุ่นใหม่อ่ะ
หึ
เฮ้ยถอยหน่อยกูจะถอยรถอะไร
<laughs>
เอาเก้าอี้หน่อยทำไมลูกถีบอยู่ข้างเดียว
นะ
ดีใจมาก
หวยก็ไม่ได้ถูก เขาบอกแล้วให้ตามเลขไอ้เนี่ยเมื่อวานเนี้ย
ลูกมันบอกอะไรหรือเปล่าทำแม่ทำ ทำถึงมี
ใช่
ให้พ่อลำบาก
อืม เออเข้าทรงดี
พ่อยังไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องย้ายพี่บอลผมว่า
อะไร
ต้องย้ายบานล่างไปไว้ฝั่งนู้นเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
เพราะไอ้ตัวนี้มันน้อยไอ้ตัวนี้มันใหญ่
อ๋อ
เห็นนะ
อ่า
เออใช่จริงๆพี่
เออเออเออ
เราต้องย้ายไอ้นี้ไปไว้ฝั่งนู้นเหมือนเดิมแต่อันนี้ใส่ไปแก้ขัดไปก่อน
ได้ ไม่ใช่อันเนี้ย ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็เบิกใหม่เลยนะ
ใช่เบิกใหม่เลยพี่เดี๋ยวออกไปซื้อใหม่เลย เปิดลำโพงดิ เนี่ยครับอันนี้มันดูน้อยไปหน่อยเพราะว่าอันนี้มันเป็นของฝั่งนู้นนะครับแต่ทีเนี้ยไอ้ตัวนั้นมันใช้ไม่ได้ก็เลยได้เดี๋ยวใส่ตัวนี้ไปก่อน ก็เดี๋ยวไปแก้ไขเอาครับเอาตัวนี้ใส่ไป ถ้าใส่ตัวนี้ไปมันก็จะดูเต็มตรงนี้มันจะดูเต็มพอดีนะครับอันนี้มันดูน้อยไปหน่อยเห็นไหม ขนาดผิดกันมากครับ นี่ครับ อันนี้มันอยู่ทางขวา
มารไม่ใช่ว่ามาร มารให้ถูกหวย
โอเคครับผม
ใช่ เราบ้านเราอีกแล้ว
ก็เรียบร้อยครับใส่กระจกฮีโน่วันนี้
ไปไหนก็บ้านเราหมดแหละจน เอฟ ซี ถามว่า แล้วตกลงพี่บอลคนที่ไหนเนี่ยวะ
นี่ครับ
บ้านเราทั่วประเทศ
เนี่ยมัน คือมันยังไม่รับมาก ตัวนี้มันน้อยไปหน่อย แต่แน่นจริงยอมรับเลย
มันเพิ่งปล่อย
โยกหัวโยกอ่ะ
รู้ว่าฮีโน่น้อยข้ามอีกวันนึงอ่ะทันอ่ะ ขิงก่อนขิงก่อน
ใช่ <laughs> โอเคครับผมเรียบร้อย
ไม่มีสัญญาณเลยอยู่เนี่ย
ฮีโน่น้อยปล่อยมาทุ่มนึงปล่อยมาทุ่ม
ก็เนี่ยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะใส่ม่านด้วยน็อตมันไม่มีทุกคน น็อตไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ ก็โอเคครับก็ไล่เก็บสภาพไปเรื่อยๆมันก็เริ่มดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเจอคันนี้ก็ทักทายได้ ถ้าใครอยากถ่ายรูปคันนี้ก็โบก bye bye ได้ใช่ไหมพี่บอล
ใช่
คุยกับพี่บอลนี่สนุก
คุยไม่หยุดอ่ะ
คุยไม่หยุด
พอ พอบอกอะไรนะโอ้คุยเก่งเลยไง
<laughs> ก็ที่เอ่อ ฮีโน่นี่นครศรีสองเที่ยวติดแล้วนะทุกคน
ครับ
อ่า เที่ยวที่แล้วก็มังคุด
ใช่
ตะกร้าหูเหล็กสี่สิบเจ็ดตัน
อืม
เอาขึ้นมาจากนคร นครศรีธรรมราชเอ้ย
นครศรีนั่นแหละ
เออนครศรี เอามังคุดขึ้นมาแล้วก็เอาผักกลับลงไปวันที่ปล่อยพร้อมผมนะครับแล้วเที่ยวนี้ก็ไปยกตู้ลงเอ้ยแล้วตีเปล่าขึ้นมาอีกเที่ยวนึง
เออที่เปล่าเที่ยว
ตีเปล่าขึ้นมาอีกเที่ยวนึงมาเอาพริกลงไป เอาพริกลงไปตลาดไทยพริกเจ้าเนี้ยขึ้นชื่อเลยเขาจะนอนกันอยู่ประมาณสามวันถึงสี่วันต่อคัน
สามวัน สามวันสี่วันต่อกันเสียบปลั๊กไฟนอน
แต่ใช่เสียบปลั๊กไฟรอลงของแต่
คุณบอล ไป
พี่บอล ไปถึง ลงเลย <laughs> โอ้พี่บอลงานดีจริง ไปถึงลงเลยพอลงเสร็จปั๊บ มันมีงานจังหวะเข้าตู้ไปนครศรีตู้เจ้าหนึ่งนะครับที่วิ่งอ่ะก็เลยไปพี่บอลยกตู้ drop เอาอีกเจ้านึงไปพี่บอลก็ไปเลยพี่บอลถูกใจขนาด ก็ด่วนไปใส่มังคุดกลับมาแล้วก็ด่วนมาข้ามไปกับพี่หนึ่ง
ไปกับพี่หนึ่งอะนะ
พี่ไปกับพี่หนึ่ง วี พี นะครับไปดูคลิปช่องพี่หนึ่งได้นะครับตอนเดินทางก็ไปใส่มังคุดกลับมาไปกันสามคันกลับมาก่อนเขาอีกไปถึงที่หลังเขาด้วยนะ
เจ๊
<laughs> เจ๊เจ๊ ไปถึงไปถึงที่หลังเขาด้วยนะพี่บอลแต่ใส่ของกลับมาก่อนเขา
จังหวะจังหวะช่วงล่างแล้วก็จะกว้างกระจกเอา
จังหวะมันได้จริงๆนะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยววันสองวันนี้ก็น่าจะเอาผักตู้ผักลงไปตลาดไทย นี่ครับ นี่เดี๋ยวกันชนชุบอะไรชุบมาหมดแหละเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคผม ใครมารับชมคลิปนี้จบผมขอขอบคุณมากครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ทักไทยแลนด์ด้วยนะครับผม เอาละบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันครับ